Or that I call like term ถูกต้องไหมมีเทอมเดียวกัน ให้หนูเขียน x ไว้อย่างนี้ค่ะ เขียนตัวแปร x ไว้ and then consider between the coefficient in front of that variable ให้หนูเขียน x เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ปะให้หนูมาพิจารณา coefficients ก็คือตัวเลขข้างหน้า x นั่นเอง ตัวเลขข้างหน้า x คือเลขอะไร เลข สอง เลข สอง เราจะทำอะไรกับมันลูก ก็ดู สอง มันบอกว่าให้ไปบวก สาม so do according to the operation symbols ให้หนูกระทำตามเครื่องหมายการดำเนินการทางคณิตศาสตร์ค่ะ อย่างกรณีนี้เขาบอกให้ สอง แล้วเขาก็ให้บอกไปไปบวก สาม สองบวก สาม ได้เท่าไหร่ลูก The result two minus three เอยเออถูกแล้ว ไม่ใช่ minus ว่ะ two two add three the summation between two and three is five เนี่ย หนูก็เขียนไปข้างหน้า
ห้า
มันก็จะได้เท่ากับ ห้า x แบบนี้เองอะค่ะ เนี่ย เนี่ยคือการบวกเอกนาม ตรงนี้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
มีใครไม่เข้าใจไหมลูก กรี๊ดออกมา โบกมือ ยกมือ ส่งข้อความหรืออะไรก็ได้ลูกว่าแบบอธิบายใหม่อีกรอบซิไม่เข้าใจเลย
เข้าใจครับ
อ๋อโอเคนะ ได้นะ คือ first of all you need to consider about the variable we concern about the the like term เนาะ เราจะเอาเทอมที่มันเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นหนูก็เขียนตัวแปรนั้นทิ้งไว้ แล้วก็ค่อยไปดูที่สัมประสิทธิ์หรือว่าไป consider as the coefficients in front of that variable ไปดูที่ตัวเลขข้างหน้ามัน แล้วก็กระทำตัวเลขมันเอง โอเคไหมอ่ะ for the example two right now I have another another thing to tell you. Let's say this case is very different because we have two symbols together. เห็นบ้านหนูมีตัวหนูมีสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์สองอันมันซ้อนกันอยู่ It mean that um, the addition symbols multiply with the subtraction symbols. ตอนนี้เครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายลบมันอยู่ซ้อนกันอยู่ คือมันคูณกันอยู่ถูกต้องไหมคะลูก นึกถึงตอนสมัยมหนึ่งลูกอาจารย์จะชอบจำอย่างนี้ลูก When we have the the same symbol multiply together, the result is turned to be the positive เนาะ ถ้ามันมีเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ คูณกันมันจะกลายเป็นบวก อาจารย์ชอบตรงนี้ เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันเป็นบวก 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 เหมือนกันคูณกันเป็นบวก เหมือนกันคูณกันเป็นบวก อ่ะ นี่นะ เหมือนกันคูณกันเป็นบวก